สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ กับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับมีผานหกมานำเสนอนะครับ ผานหกตราช้างนะครับ ดี เอช สองหกหก เจ ดับเบิลยู นะครับ เป็นผานพวนนะครับ ตัวนี้โครงเหลี่ยมครับ โครงเหลี่ยม ตัวนี้นะครับ เปิดราคาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาต่อรองได้ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใส่รถรุ่น M นะครับ รุ่น M นะครับ เป็น ยู สี่เก้าห้าห้าเจ็ดนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ ใส่ได้นะครับ เป็นใบยี่สิบหกนิ้วนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ ไม่เคยทำสีครับ อยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ ใครสนใจนะครับ หรือหาไว้ใช้งานนะครับ ก็โทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ อ่า ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ เพจ Facebook ภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ